ครับ เครื่อง KAWA นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง KAWA ไม่ใช่คาวาซากินะครับ เป็นเครื่อง KAWA ใส่ลานนะครับ ลานของ GCK นะครับ รูปทรงจะเป็นเหมือน GCK นะครับ นี่ครับ KAWA นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมก้านนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงครับ ฟังเสียงเพราะๆ ลองนิ่งๆนะครับ